ทุกคนเคยเบื่อไหมครับกับ player กากๆตัวสูงๆแต่ผมมี player ตัวเท่าบล็อกเท่านี้เลยนะครับผม เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ <laughs> มารีวิว Resource Pack กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ถามว่า เอาชีวิตรอด หายไปไหนนะครับผมจบแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปแจกนะฮะ <laughs> โอ้ฝนตก ถ้าใครมารีวิวอย่างนี้เนี่ย คนที่จะฝน ไม่ตกไม่มีเลยนะครับ โอ้โห โอเค อะไรที่ ดูดิครับผม ก็มันก็ไม่ค่อยจะมีลูกเล่นเท่าไหร่นะ ก็เป็นตัวเล็กๆเท่านี้นะครับผมเท่าบล็อกเดียวนะครับผม มีลูกเล่นนะครับผมอ่ะแป๊บหนึ่งขอปรับเป็น first person ก่อน โอเคก็จะประมาณนี้มา ทุกคนนะครับต่อบล็อก เอาบล็อกมาเรียงกันอย่างนี้ ฟึบ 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 โอเค ดูเสียงผึ้ง โอเคนะครับผมก็คือเรามองตัวเราอะเหมือนเราสูง2บล็อกนะครับผมแต่เราตัว เล็กเท่า บล็อกเดียวนะเราก็สามารถทะลุไปได้แบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม นะฮะเห็นไหม แล้วก็เดินทะลุไปได้เพราะว่าเราตัวเล็กเท่าบล็อกเดียวนะครับผม ไปตีดีนิก นะฮะเห็นไหม ก็คือแบบ very good โอเคนะก็โอเคต่อไป ก็คือมันดีมากนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาชีวิตรอดนะก็คือไม่มี ตัวอะไรจะมากวนคุณเลยนะครับผม คือแบบสร้างแค่นี้นี่ สร้างแค่นี้พอนะครับผม สร้างแค่นี้พอนะ คือไม่ต้องแบบทำใหญ่มากนะครับผมทำแค่เท่านี้ จริง นี่อ่ะ ครับ หรือว่าใครแบบ ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ เข้าไป ก็จะอยู่ในนี้อ่ะปรับเป็นมุมมอง มองเห็นตัวเองเนี่ย อะไรนี่ทรัมปรัมปรัมอะไรเนี่ยเห็นไหมครับผม ว้าว ใครวะเป็นตัวเล็กจิ๊บหาย โอ้โหโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ และ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพราะว่าตอนผมลงคลิปมันจะไม่แจ้งเตือนถ้าผมมาแจกอย่างนี้จะตามไม่ทันนะครับ แล้วนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire.